อ่ะสวัสดีนะครับ จัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ เรามาพาชมห้องมังงะนะครับ ประจำเดือนพฤษภาหกห้านะครับ ก็บอกก่อนว่าช่องจุ๊กกุ่ยนะครับ มี อ่า ไลฟ์นะครับ ที่ช่องจุ๊กกุ่ย Channel ด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องจัดหนักมังงะ by Jookkui ก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นคลิป เป็นคลิปนะครับ ช่องจุ๊กกุ่ย Channel เนี่ยจะมีไลฟ์การ์ตูนมังงะนะครับ พูดคุยกันรีวิวกันทุกวันอังคารสองทุ่มนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับเนี่ยครับ นี่ประจำเดือนพฤษภานะครับ อันแรกที่ซื้อมานะครับ อันนี้ก็เก่าแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันออกเล่มสิบเอ็ด ผมเลยไปหาซื้อของเก่ามา เล่มหนึ่งถึงสิบนะครับ อันนี้ซื้อมาจากร้านตูนโวยนะครับ ได้มาครบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ส่วนเล่มสิบเอ็ดเนี่ยเขามีแต่เป็นแบบที่มันมีอ่าโปสการ์ด แต่ว่าผมไม่อยากได้โปสการ์ดนะครับ ก็เลยเอาแบบว่ารอเล่มธรรมดานะครับ เพราะว่ามันถูกกว่า ไอ้จัดชุดมันแพงใช่ไหม ที่แบบว่ามันแถมอะไรการ์ดใสใช่ไหมครับ มันแพง ก็เอาเล่มธรรมดาดีกว่า เรื่องนี้ชื่อว่าไงมาอยู่นี่ครับคุณครูนะครับ ของค่าย First Page Pro นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้แหละว่าค่ายนี้นะ ส่วนมาก ส่วนมากนะครับ เนี่ยเขาจะเป็น สิบแปด บวกนะครับ ก็ อ่า ผมไม่เปิดให้ดูดีกว่า <laughs> ลอง ลองไป Google ดู อ่า ภาพข้างในค่อนข้างโหดนะครับ สิบแปด บวกอยู่นะครับ ก็ เอ่อ ถ้าเปิดไม่ระวังเนี่ยก็อาจจะแบบว่าช่อง ช่องบินได้ เพราะฉะนั้นผมก็ให้ดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้แหละ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า นะครับ ที่ช่องจุ๊กกุ่ย Channel นะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ตอน สองทุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ นี่ อีกเรื่องนึงนะครับ ยอดคุณน้าจากต่างโลก เรื่องนี้สนุกมากนะครับ ถึงแม้ว่าลายเส้นมันจะแบบเนี่ย เห็นไหมครับ ผมอ่านดูแล้วลายเส้นมันแบบ เอ่อ รู้สึกว่าวาดไม่ค่อยสวยเท่าเจ้าอื่นเขานะครับ ของอาจารย์คนอื่นเขา แต่ว่าสนุกนะครับเนี่ยฮะ นี่เป็นสีทองเนี่ยนะ สีทองสะท้อนแสงวิงวิงนะฮะ ยอดคุณนายจากต่างโลก อันนี้ของค่ายฟินิกซ์นะครับ ตอนนี้ออกมามีห้าเล่ม มีห้าเล่ม ซึ่งสนุกมากนะครับ คุณน้าเนี่ย เอ่อ นอนหลับไป สิบเจ็ด ปีนะครับ เหมือนเป็นเจ้าชายนิทราอะไรประมาณนั้น แต่ว่าคุณน้าบอกว่าคุณน้าเนี่ยไปต่างโลกมานะครับ นี่ก็เหลือหลานชายที่เป็นแบบคนดูแลนะครับ ก็เลยมาคุยกับคุณน้าแหละ แล้วคุณน้าก็เล่าให้ฟังว่าไปต่างโลกมา สิบเจ็ด ปีมียังไงบ้าง โคตรมันครับ โคตรมัน สนุกมาก เรื่องนี้ผมโคตรเชียร์ครับ สนุกมากๆนะครับ ต่อมาอันนี้ ร้อยวันก่อนที่เธอจะจากไปนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่ารักพิมพ์เลดี้นะครับ รักเลดี้ ซึ่งผมอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกดีนะครับ เล่มหนึ่งเล่มสองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับนี่อย่างนี้เลยเล่มหนึ่งเล่มสองอยู่นี้ นะครับแล้วนี่เล่มเล่มสามคืออยู่ดีข้อมือหรืออะไรอ่ะมันจะมีแบบตัวมันจะมีตัวเลขครับบอกว่าจะอยู่ได้กี่กี่วันก็ต้องแบบว่า เนาะใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับเพราะว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะ <laughs> ครับผมอ่ะนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วไงถ้าใจฉันเป็นฮีโร่อันนี้ชื่อแปลกดีก็จะลองอ่านดูยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ของใหม่นะครับของค่ายดังโงคอมิกซึ่งของดังโงคอมิกผมมีมัน สามสี่ เรื่องเองมีน้อยนะครับก็เลยจะลองดูนะครับอันนี้คุณเพชรน้อยแนะนำมาเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ต่อมาครับอันนี้ได้มาจากร้านตูนโวยนะครับเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห ตามหามานานมากนะครับเรื่องนี้ชื่อว่าจุนจังหนุ่มน้อยหลุดโลกเล่มหนึ่งเล่มสองนะครับสอง สอง สองเล่มจบของค่ายวิบูลย์กิจซึ่งออกมานานมากแล้วตั้งแต่โอ้โหนานนะครับนานนานมากอันนี้เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ที่สองปกก็คือหนึ่งร้อยห้าบาทผมรีบซื้อไว้ก่อนก่อนที่ถ้าเขามี ถ้าเขาอาจจะนะถ้าเขาอาจจะพิมพ์ใหม่คงแบบเล่มเล่มละสามร้อยอ่ะผมคิดว่านะเดาเดาว่านะผมเลยแบบซื้อเก็บไว้ก่อนเพราะว่า ไอ ตามเวลาที่อาจารย์ว่าเนี่ยเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยออกมาก่อน เอ่ออะไรนะ คู่คนลุยเลอะอีกนะครับเป็นเรื่องแรกๆเลยเรื่องแรกๆเลยผมว่าค่อนข้างหายากอยู่นะครับของอาจารย์โทรุฟูจิซาวะเมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อนที่ช่องจุ๊กกุย Channel นะครับเคยเอา จี ที โอ มาคุยกัน นะครับเดี๋ยวไงอาจจะมีกระเด้งขึ้นมาหรือแบบท้ายท้ายคลิปหรือลองไปส่องดูที่นอกหน้าช่องจุ๊กกุย Channel ก็ได้ครับอันนั้นเป็นช่องไลฟ์นะครับวันอังคารจะเป็นมังงะ ผมเลยซื้อเก็บไว้นะครับอันนี้ถือว่าดีใจมากเพราะว่าเอ่อเป็นหนึ่งในของอาจารย์โทรุฟูจิซาวะนะครับและได้ซื้อเก็บเอาไว้นะครับต่อมาวันสบายๆของเซโร่เล่มห้ายังไม่ได้อ่านนะครับรักใสๆหัวใจข้ามรุ่นเล่มห้าอันนี้ก็แนวแบบว่า เด็กผู้หญิงมมมปลายกับอ่าผู้ชาย เป็นคุณลุงครับอายุเยอะหน่อย <laughs> สามสิบสี่สิบ อะไรประมาณนี้อ่านแล้วก็สดชื่นน่ารักดี บริษัทนี้มีความรักเล่มสี่อันนี้ออกมานานแล้วแต่ว่าผมซื้อไม่ทันเพิ่งจะได้ซื้อมาเดี๋ยวมาอ่านกันต่อนะครับก็ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ในออฟฟิศเดียวกันซึ่งจริงๆอ่ะบริษัทเขาก็ไม่ได้มีห้ามว่าห้ามรักกันในบริษัทนะแต่ว่าคู่คู่นี้น่ารักดี ฮาปิเอลนางฟ้าขาแสบเล่มสองยังไม่ได้อ่านเลยครับเล่มหนึ่งเนี่ยอ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันกาวๆดีก็เลยตามต่อ นะครับรักแท้หรือว่าแพ้เวทมนต์กันเนี่ยนะบอกเลยเล่มสี่จบครับโดนตัดจบอยู่ดีก็คือจบเลยนะครับก็เสียดายไปเหมือนกันอ่านแล้วจริงๆอ่ะอ่านแล้วก็เล่มหนึ่งเล่มสองรู้สึกสนุกนะแต่พอเล่มสามเล่มสี่รู้สึกแบบ เออเหมือนมันเอื่อยๆไปครับก็แบบเหมือนอาจารย์แกวาดแบบไม่รู้จะ วาดอะไรเราก็เลยโดนตัดจบไป อันนี้ฮะสุดยอดนักดาบไร้ช่องติดอาวุธอันนี้โอ้โห ชื่อยาวมากแล้วก็สนุกด้วยสนุกด้วยนะครับ อันนี้ภารกิจพิชิตปีศาจมรณะก็ คล้ายๆกันกันสื่อฮะโดนแบบดึงไปต่างโลกแล้วก็ไปปราบปีศาจอะไรประมาณนี้ผมว่าใช้ได้นะสนุกดีแต่เล่มหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับ คืนอสูรหมู่บ้านต้องสาปอันนี้ตามต่อครับสนุก นะครับนี่แกล้งนักรักนะรู้ยังนะครับรักแล้วนะนะรัก รักแล้วนะรักนะแล้วรู้ <laughs> คือคือมันคือมันมันมันมีคำว่าแล้วครับเวอร์ชันนี้เป็นอ่าภาคที่มีลูกแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาภาคแรกมาให้ดู นี่ครับอันนี้คือภาคแรกนะครับนี่ ภาคแรกนะครับนี่เป็น สมัยวัยรุ่นนะครับนี่นี่ปกเขาจะล้อปกเขาจะล้อล้อกันนะครับนี่เล่มเล่มหนึ่งใช่ไหมครับข้างซ้ายคือเป็นภาค พ่อแม่นะครับข้างขวาคือภาคแม่ลูกอ่าใช่ไหม เนี่ยครับนี่เล่มสองนะ ปกเหมือนกันเลยนะครับบางทีซื้อเอ๊ะนี่เราซื้อแล้วหรือยังเนี่ยทำไมปกมันเหมือนกันนะใช่ไหมครับ ก็เป็น อดีตกับปัจจุบันหรืออะไรประมาณนี้ก็คือเป็นภาค พ่อแม่กับภาคแม่ลูกนะครับนี่เขาก็มาแกล้งแกล้งกันต่อในเวอร์ชันนี้นะเหมือนไหมเหมือนไหมทีแรกผมเห็นก็เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆวะโดยเฉพาะ เล่มนี้เล่มหกนะครับปกแบบเอ๊ะเหมือนจะซื้อแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะมันคนละเวอร์ชันกัน อ่านี่เล่มเจ็ดนะครับนี่เล่มเจ็ด ส่วนเล่มแปดเนี่ยเวอร์ชั่นแม่ลูกยังยังไม่ออกออกแต่เวอร์ชั่น พ่อแม่นะครับนี่ก็เลยตามต่อนะครับสนุกดีเรื่องนี้น่ารักดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเราต้องอัปเดตที่วางหนังสือกันแล้วแหละนะครับอันนี้ฮะนี่ปึ๊บ อ่านะครับเรื่องนี้อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมซื้อไว้นานแล้วน่ารักดีเรื่องนี้นะครับนี่ เล่มนี้ต้อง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 พิมพ์ซ้ำนะฮะแต่ว่าเล่มสามยังไม่ออกเลยสนุกมากสสนุกมากรอเล่มถัดไปอยู่ นะครับนี่นี่คืออัปเดตของ Dex นะครับ Dex Press นะครับส่วนมากการ์ตูนของ Dex เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่นะครับนี่นี่ไม่มีที่ใส่แล้วฮะเดี๋ยวต้องขยับแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับกันกันแล้วนะครับเดี๋ยวนี้รอรีวิวที่ช่องจุ๊กกุ่ย Channel ก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่ากัน นะฮะส่วน ฝั่งนี้ฮะนี่อันนี้ฮะ ร้อยวันก่อนที่เธอจากไปเนี่ยยังมีช่องยังมีช่องใส่อยู่ใช่ไหมครับนี่ใส่เล่มสามได้เนี่ยฮะนี่ใช่ไหม ยังใส่ได้อยู่แต่ว่ายังยังยังไม่ใส่เดี๋ยวรอรีวิวก่อน นะครับ อ่าแล้วก็ของ First Page Pro ใช่ไหม First Page Pro เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีที่ใส่แล้วครับ <laughs> นะครับนี่ First Page Pro เนี่ยมีอันนี้ด้วยนะครับนี่แฟนผมเป็นคุณครูนะครับซึ่งบอกเลยไม่มีช่องใส่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วน Parallel Paradise ผมไม่ได้ตามต่อครับเดี๋ยว เอ่อ ต้องดูความเป็นเป็นไปได้ก่อนว่า จะซื้อต่อดีหรือเปล่านะครับจะซื้อต่อดีหรือเปล่าอ่าส่วนฝั่งนี้เป็นลักพิมพ์นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะครับของวิบูลย์กิจก็เนี่ยเดี๋ยวผมพาพาไปดูวิบูลย์กิจนะครับ นี่ฮะนี่คือ จี ที โอ ใช่ไหมครับอันนี้ คู่คนลุยเลอะนะครับ Bad Company จี ที โอ Rose Hip Zero Rose Hip Road โชเนสิบสี่ Day จี ที อาร์ นะครับแล้วก็ Paradise Lost ใช่ไหมครับแล้วนี่คือต็อกโกะนะครับแล้วก็เมื่อกี้จุนจังจุนจังหนุ่มอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ นี่ฮะส่วนอันนี้เป็นของ อาดาจิมิสรุนะครับนายมิยุกิทัช สโลสเต็ปลาฟ คุณพ่อที่รักเรื่องสั้นนะครับ อ่า พรอลวนคนละอลเวง เอช ทู คัตสึนะครับซึ่งออกเพิ่งออกเล่มหกไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกลัวว่าจุนจังถ้า reprint ใหม่มันจะเป็นแบบนี้คัตสึเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแปดสิบห้าใช่ไหมครับแล้วพอเล่มหกมาต่อเนี่ยสองร้อยสี่สิบราคากระโดดมาก นะครับนี่ Short Game Cross Game Short Program Girl Type คิว แอนด์ เอ Mix นะครับถึงเล่มสิบหกอ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ ส่วน อะไรนะส่วนนี้ฮะ โตเกียวรีเวนเจอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่พวกของเก่าของเก่าๆนะครับนี่ อ่า My Home Hero นี่ My Home Hero นะครับ เรื่อง My Home Hero เนี่ยของอาจารย์ผู้วาดไซโคเมตเลอร์เอจิลางสังหารนะครับนี่แล้วก็คุณครูพันตุก็สนุกดีนะครับนี่ Initial D อยู่ฝั่งนี้ Initial D เอ็ม เอฟ Ghost นะครับ ลันมา ลินเนะนะฮะมืออสูรล่าปีศาจนี่อยู่นี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ ข้างนี้ก็จะเป็นของ สยามนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆอันนี้ผมพยายามจะเคลียร์ให้มันแบบว่าซ้อนสองได้แล้วนะคือปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับบางบางอันเนี่ยจะมีของอยู่ข้างในนะครับบางอันจะมีของอยู่ข้างในคือเอาไว้เก็บของข้างในได้ครับเก็บการ์ดอยู่ข้างในบางอันเนี่ยข้างในจะโล่งผมเอาไอ้ตัวนี้มาคั่นนะครับ คือเนี้ยต้องซ้อนสองสองชั้นแล้ว อันนี้เป็นตู้อีเกียนะครับซึ่งสามารถ ใส่ได้สองชั้นนอกในนอกในนะครับนี่ อันนี้ก็คือโอตาคุปั่นสถานโลกนะครับ นี่ Silver Spoon นะฮะ ข้าคือฮีโร่ส่วนฝั่งนี้นี่จะเป็น Big Book นะครับนี่เรื่องนี้ก็สนุกนะฮะสวยสยองสนุกนะครับ ปรสิตนะครับปรสิตตัว original กับปรสิตรีเวอร์ซี่เล่มเจ็ดนะครับ อ้วนซ่าขาซิ่งสนุกมากครับเรื่องนี้ชอบมาก นะครับแล้วก็อะไรอะชิมะโคซากุก็สนุกครับชอบมากโอเค สำหรับวันนี้เท่านี้แล้วกัน นะครับนี่ประมาณนี้อันนี้ของรักพิมพ์นะฮะ สะดุดรักยายแฟนเช่า ยี่สิบสาม รักโอลวนคนสลับบ้าน หนึ่งถึงเจ็ด นะครับแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยยามาดะกับแม่มดทั้งเจ็ดนะครับ อันนี้ก็สนุกรับรักลับลับข้ามหอของนายหมากับน้องแมว หนึ่งถึงสิบหก นะครับน่ารักดีโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมช่องจัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งครับ Jookkui Channel นะครับผมจะไลฟ์รีวิวมังงะทุกวันอังคารสองทุ่มสวัสดีครับที่ช่อง Jookkui Channel นะบ๊ายบายครับ